สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การปลูกอ้อยแบบยั่งยืน ด้วย ESC model ตามรูปแบบชาวไร่อ้อยน้ำตาลตะวันออก ตอนที่ 6 รักน้องอ้อย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผมพี่ต้นอ้อย วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อรักน้องอ้อย ที่จะพูดถึงการดูแลรักษาอ้อยตามแบบฉบับ ESC model พร้อมแล้วไปกันเลย รู้หรือไม่ทำไมการดูแลรักษาอ้อยจึงสำคัญ เพราะว่าถ้าเรารู้วิธีการดูแลรักษาอ้อยอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะส่งผลให้อ้อยมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ให้ผลผลิตและค่าความหวานสูง สมกับเงินทุนและแรงที่ชาวไร่ทุ่มเทลงไปในการปลูกอ้อยแต่ละฤดูกาลสำหรับการดูแลรักษาอ้อยตามแบบ ESC model หลักๆ มี 4 เรื่องด้วยกันดังนี้ครับ 1. การกำจัดวัชพืช 2. การใส่ปุ๋ย 3. การให้น้ำ และ 4. การสำรวจโรคแมลงศัตรูอ้อย 1. การกำจัดวัชพืช แล้วทำไมเราต้องกำจัดวัชพืชในไร่อ้อย ก็เพราะว่าวัชพืชจะแย่งธาตุอาหารและความชื้นในดิน และแสงแดดเป็นแหล่งสะสมหรือเป็นที่อาศัยของโรคและแมลง หากมีวัชพืชมาก อ้อยจะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ การแตกกอก็จะมีน้อย ทำให้ผลผลิตลดลง การกำจัดวัชพืชในไร่อ้อย หมายถึงวิธีการลดการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างอ้อยกับวัชพืช ซึ่งมีหลายวิธีการ เช่น การใช้การเกษตรกรรม การใช้เครื่องจักร และการใช้สารเคมี หลักสำคัญของการกำจัดวัชพืชตามแบบฉบับ ESC model คือ 1. พ่นสารเคมีควบคุมกำจัดวัชพืชภายใน 7 วันหลังการให้น้ำ 2. เมื่ออ้อยอายุ 2-3 เดือน ทำการพรวนกำจัดวัชพืช พร้อมใส่ปุ๋ย พร้อมกำจัดวัชพืชในกออ้อย สำหรับอ้อยเป็นพืชปลูกที่ต้องการช่วงปลอดวัชพืชอย่างน้อย 3-4 เดือน นับจากวันที่ปลูกหรือหลังเก็บเกี่ยว หากทำได้ดังนี้ รับรองผลผลิตอ้อยไม่ต่ำกว่า 12-15 ตันต่อไร่แน่นอนครับ 2. การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยอ้อยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งของการปลูกอ้อยในทุกๆการเจริญเติบโต โดยธาตุอาหารที่อ้อยต้องการจากดินในปริมาณสูงมี 3 ชนิดคือ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม โดยธาตุอาหารเหล่านี้จะมีอยู่ในดินในปริมาณที่มาก เมื่อมีการเพาะปลูกในระยะใหม่ๆ แต่เมื่อปลูกอ้อยไปนานๆ อ้อยจะดูดธาตุเหล่านี้มาเพื่อสร้างลำต้น ใบ ยอด และน้ำตาล เมื่อชาวไร่ตัดอ้อยเข้าโรงงาน ก็เสมือนว่าเป็นการขนธาตุอาหารเหล่านี้ไปจากดินเรื่อยๆ จนไม่เพียงพอต่อความต้องการของอ้อย เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยจึงมีความจำเป็นที่เกษตรกรต้องให้ความสำคัญในการเสริมสร้างและบำรุงดิน สำหรับเทคนิคการใส่ปุ๋ยในไร่อ้อย ให้งามตามอายุ ตามหลักการง่ายๆ โดยแบ่งเป็น 4 ถูกดังนี้ครับ 1. ถูกสูตร 2. ถูกอัตรา 3. ถูกเวลา และ 4 ถูกวิธี สำหรับเทคนิคการใส่ปุ๋ยนี้ เกษตรกรชาวไร่สามารถศึกษาและติดตามได้ในปลูกอ้อยวิถีรวยด้วย ESC model ตอนที่ 7 ยิ่งใส่ยิ่งได้กำไรนะครับ 3. การให้น้ำ ทำไมน้ำจึงสำคัญ เพราะอ้อยต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและสร้างน้ำตาล อ้อยที่ขาดน้ำจะเจริญเติบโตช้า ผลผลิตต่ำ และให้ความหวานต่ำ การให้น้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตอ้อยให้สูงขึ้นนั้น อ้อยจะต้องได้รับน้ำอย่างเพียงพอ โดยเฉลี่ยอ้อยต้องการน้ำ 1,500 มิลลิลิตรต่อปีเลยนะครับ สำหรับการให้น้ำอ้อย หลักๆมี 3 แบบด้วยกันคือ 1. การให้น้ำตามร่อง การให้น้ำแบบนี้มีต้นทุนสะดวกในการปฏิบัติ แต่แปลงปลูกต้องค่อนข้างราบเรียบ ความลาดชันไม่เกิน 3% 2. การให้น้ำแบบฝอยหรือฝนเทียม ใช้ได้กับทุกสภาพพื้นที่ทุกชนิดดิน 3. การให้น้ำแบบหยด มีประสิทธิภาพสูงสุด 95% ประหยัดน้ำและสามารถให้ปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำได้ 4. การสำรวจโรคแมลงศัตรูอ้อย มาถึงเรื่องสุดท้ายของการดูแลรักษาอ้อยตามแบบ ESC model คือการสำรวจโรคและแมลงศัตรูอ้อย โรคและแมลงศัตรูอ้อยเป็นปัญหาสำคัญที่เป็นข้อจำกัดทั้งทางด้านผลผลิตและคุณภาพอ้อย ส่งผลให้มีต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และทำให้ผลผลิตและคุณภาพอ้อยลดลง ซึ่งโรคอ้อยที่เป็นปัญหาหลักในปัจจุบันได้แก่ โรคใบขาวและโรคแส้ดำ ส่วนแมลงศัตรูที่พบว่าเป็นปัญหาสำคัญได้แก่ หนอนกอชนิดต่างๆ ด้วงหนวดยาว แมลงนูนหลวง และปลวก หากเกิดการระบาดของโรคและแมลงอย่างรุนแรง จะทำความเสียหายอย่างมาก ทำให้ผลผลิตและคุณภาพอ้อยลดลง ไม่สามารถไว้ตอได้ สำหรับการสำรวจโรค แมลง แนะนำให้ชาวไร่ทำการสำรวจหลังปลูกอ้อยเดือนละ1 ครั้ง เมื่อพบเจออ้อยที่เป็นโรค ให้ทำการขุดออกไปทำลายนอกแปลง หากชาวไร่มีการดูแลรักษาแปลงอ้อยอย่างถูกต้องและเหมาะสมแล้ว จะส่งผลให้อ้อยมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ให้ผลผลิตและความหวานสูง สมกับเงินลงทุนและแรงที่เราได้ทุ่มเทลงไปในการปลูกอ้อยแต่ละปี และถ้าพี่น้องเกษตรกรต้องการติดต่อสอบถาม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ได้เลยครับ
สนใจติดต่อ 7261510 บริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดนะคะ
อย่าลืมไปติดตามคลิปอื่น ๆ ที่ทั้งสนุกและมีสาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะคะ